สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox map Camera vs Bathtub War นะครับ ชื่อเก่าของ map นี้คือ The Camera vs Bathtub War นะครับ ผมท็อปซอดแห่ง Channel G2 เกียนก็จะพามาทัวร์ map นี้นะครับ map นี้ก็คือเอาง่ายๆครับ เข้าไปปุ๊บใส่เลยครับ แต่ เนื่องจากได้มีการอัปเดตใหม่นะครับ ก็คือมีการปรับ UI ใหม่นะครับ ให้มันแบบเลือกได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือจาก shop ที่อยู่ตรงด้านขวานะครับ มันจะบังรายชื่อผู้เล่นนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็บ่นไปนะ ไม่นึกว่าเขาจะเปลี่ยนนะครับ โอ้โหเขาเปลี่ยนจริงๆครับ ก็มาอยู่ด้านซ้ายนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ตัว shop นะครับเนี่ยก็ เป็นตัว shop นี่จะเป็นการที่แบบเราใช้ Robux ซื้อแต้มคิวนะครับ แล้วก็ซื้อคูณ2นะครับจำนวนค่านั่นเองครับที่จะต้องใช้คูณ2นะครับ ถ้าใครมีงบนะครับ ต้องการความรวดเร็วก็จัดได้นะครับแล้วที่มาใหม่อีกทีนะครับ นี่ไงครับโอ้โห <laughs> ผมนี่ไม่มีโอกาสได้ใช้หรอกตั้ง 350,000 ครับ โอ้โห ชาติไหนได้ใช้ครับสำหรับผมนะครับ แม้แต่เติมนี่มันต้องเติมเยอะพอสมควรนะ <laughs> ถ้าใครเติมเอาไอ้แต้มนี้เนี่ยแบบหลัก 300,000นี่ผมนับถือเลยนะครับโอ้โหคุณนี่แฟนพันธุ์แท้แบบนี้นะครับ แล้วก็ มีงบนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้ตัวโนหนึ่งของผมนะครับ เป็น Titan Speakerman เวอร์ชันติดเสื้อนะครับ ติดเชื้อนั่นเองนะครับ ไม่ได้เป็นซอมบี้นะครับ หมายถึงโดนคมจิตใจนะครับ ให้อยู่ฝั่งเอา <laughs> ให้อยู่ฝั่ง Skibidi Toilet ดอมดอมเย็ดเย็ดนั่นเองนะครับนะ เมื่ออยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็เราจะต้องทำการต่อสู้กับฝั่งพระเอกนะครับ ก็คือแก๊งไททัน หรือ The Cameraman นั่นเองครับ พวกพ้องและพ้องเพื่อนของเขานะครับ นี่ครับ สิ่งที่เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เห็นไหมครับนี่โอ้โห สุดยอดนะครับ map เนี่ย map ขอเรียกว่าสนามต่อสู้แล้วกันนะครับ สนามเอ้ย จะเรียกว่ายังไงล่ะ สนามต่อสู้รบเอ้ยรบสนามต่อสู้ เอาง่ายๆครับ แผนที่ใน map นี้นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดครับ มีตึก บ้านมีไหมไม่มีนะครับ น่าจะเป็นคือตึกเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็แบบถนนเข้ามาแบบ ใหม่หมดเลยอะครับ ส่วนฐานนี่มันน่าจะอันเดิมนะครับ เพียงแค่ย้ายตำแหน่งออกไปทางขวานิดๆนะครับ ชิดขวาครับ ถ้าเป็นฝั่ง The Cameraman นะครับ ส่วนฝั่ง Skibidi ดอมดอมเย็ดๆก็คืออยู่ฝั่งซ้าย ซ้ายจุดเกิดนะครับมันคือมันอยู่ตรงข้ามกันนะครับนี่เห็นไหมครับนี่โอ้โห แล้ว map นี้นะครับ อยากจะบอกว่า เหมาะกับเสือซุ่มนะครับเสือซุ่มในที่นี้คืออยู่บนที่สูงนะครับแล้วเราก็ยิงไกลๆนะครับไม่ต้องเน้นปะทะนะครับแบบนี้ครับเห็นไหมครับ กว่าเขาจะเข้าถึงตัวเรานะครับเขาก็จุกหรือไม่ก็อกแตกตายไปก่อนนะครับตัวแตกนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมครับเมื่อระยะยิงผมมันอยู่ไกลเกินไปนะครับผมก็ทำการ อะไร jetpack บินขึ้นไปครับแล้วก็ยิงซอยไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเมื่อไม่ถึงนะครับผมก็บินต่อไปนะครับแล้วก็ยิงต่อไปเห็นไหมยิงยิงยิงอ้าวอ๋อหายวับโอ้นี่ครับแบบนี้ครับนี่ map ที่เปลี่ยนใหม่ map นี้นะครับผมว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะมันเหมาะกับเสือซุ่มครับกับเหมาะกับพวกที่ยิงไกลนะครับพวกที่มี jetpack เอาง่ายพวกที่บินได้ครับแล้วเราก็ไปอยู่ที่สูงแล้วเราก็ยิงแค่นั้นแหละครับโอ้โห ถ้าระยะไม่ถึงเราก็ ไปใกล้แล้วก็ขึ้นที่สูงแค่นี้ครับมันเหมาะครับ สุดยอดเลยครับเห็นไหมครับนี่ผมก็แถว8นะครับไม่เน้นปะทะครับนี่อันนี้ก็ปะทะเขาหน่อยนะครับเพื่อให้รู้ว่า เรา จะเลือดลดไหมครับปรากฏว่าก็เลือดลดนะครับแต่เขาก็ตายครับเพราะตอนนี้แก๊ง Skibidi Dom Dom เย็ดเย็ดนะครับได้ครอง map ไปนะครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหม ยิ่งเป็นตัว G-Man นะครับก็ยิ่งเหมาะเลยครับแบบอยู่ที่สูงได้เปรียบกว่าครับเห็นไหมส่วนตัวนี้เขาก็ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับเอ๊ะอะไรอยู่ข้างล่างครับโอ้โหโดนจุกเหมือนกันนะครับ <laughs> ลงมาเลยครับ นี่เห็นไหม เราอยู่ที่สูงได้เปรียบนะครับตัวยิงนี่ยังไงก็ได้เปรียบนะครับเว้นแต่ถ้าเราเจอฝั่งแก๊งเทพเจ้านะครับที่แบบเดินไวๆอันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ไททันทีวีแมน ไม่มี jetpack ขึ้นมาได้ยังไงนะครับขึ้นไม่ได้ครับโอ้โห ใครที่ <laughs> อยู่ Discord นะครับฝากผู้พัฒนานะครับถ้าแบบ ผมว่า map มันก็ยังแบบไอตัวที่มี jetpack กับตัวที่บินได้ยังได้เปรียบนะครับเพราะว่าตึกมันเยอะนะครับแล้วเราอยู่ที่สูงยังไงก็ได้เปรียบวันยังค่ำนะเห็นไหมครับนี่ กว่าเขาจะมาหาเรานะครับลิ้นพันอีกละ เราก็ ยิงเขาไปเกือบตายแล้วครับ <laughs> เห็นไหม นี่ฝั่งนู้นก็ ใช่ฝั่งตรงข้ามไททันโอ้ยโอ้โหรถถัง <laughs> มัวแต่มองไททันสปีกเกอร์แมนนะครับโอ้โหผมเกือบขี้แตกครับเห็นไหมครับนี่ให้ดูครับแบบใหม่เป็นยังไง โอ้โห ตอนแรกผมว่าจะเล่นไททันนะครับปรากฏว่า ผมเข้าไปช่วงแรกนะครับผมเอ้าเปลี่ยนใหม่ที่สูงเยอะ เอาตัวโน้ตหนึ่งสำหรับผมมาใช้ดีกว่าครับนี่ครับมันก็จะง่ายแบบนี้นะครับนี่ครับแล้วก็มี มันเหมือน map ไม่ต้องบอกก็ น่าจะรู้นะครับชักโครกสีทองนะครับกำลังฮิตกันหลาย map แล้วผมเห็นหลาย map แล้วนะครับนี่เป็นอะไรมากกับสีทองนะครับ <laughs> ตอนแรกผมนึกว่าที่ donate นะครับ แต่ไม่ใช่อ๋อมันเป็นที่แบบ ตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีป้าย scoreboard นะครับสำหรับคนที่ติด top 10 นะครับนี่ครับ เมื่อผมเห็นชักโครกสีทองนะครับ ผมก็ทำการยืนว่าจะถ่ายรูปนะครับ แต่ก็ ด้วยที่ Titan TV Man นะครับเขาจะมาฆ่าผมนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ ตายจ้อย นี่แหละครับ map ใหม่เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าใครที่ยังไม่รู้นะครับ เข้าไปเล่นได้นะครับ สนุกนะครับ แต่ผมแนะนำว่า ตัวที่แบบได้เปรียบนะครับ ก็ยังคงเป็นพวกตัวที่บินได้กับตัวที่มี jetpack นะครับ เพราะว่า เขาจะอยู่ที่สูงแล้วยิงมาข้างล่างนี่มันได้เปรียบกว่าเห็นนะครับ แบบนี้ครับได้ปีนแล้วครับเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ map Bathroom เอ้ยไม่ใช่ผิด <laughs> map The Camera vs Bathtub War นะครับ โอ้โหเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยผมไม่เปลี่ยนชื่อเขาละผมชอบแบบเรียกชื่อแรกของเขานะครับยังติดปากนะครับ นี่ครับ สุดยอดครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ อยู่ที่สูงได้เปรียบครับเห็นไหมเราฟาร์มก็ได้ครับเฮลิคอปเตอร์ไม่ยิงดีกว่ายิงไปหนึ่งดอกนะครับ นี่ผมเล็งตัวเป้าใหญ่นะเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เอาติดต้นไม้เอาเล่นในโทรศัพท์ทัวเอาตายแล้วนะตายเอาไม่ถึงตัวเอา ค้างป่ะนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
ถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ